เจอกันยามเช้าพี่น้อง คลิปนี้ก็อยู่บุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บุรีรัมย์ มาจอบนาพี่น้อง มาจอบไฮ่จอบนา วันนี้ก็วันที่ 30 เนาะ 30 สิงหาคม เป็นไดเนาะพี่น้อง ฝนตกดีไหม เห็นกรมอุตุเขาบอกว่าพายุมันสิเข้าอีก วันนี้พรุ่งนี้มะรืนว่าซั่น วันสองวัน 2-3 วันนี่แหละเพิ่นว่าให้ระมัดระวัง ก็ตอนนี้ก็ยังครึ้มพี่น้อง อันนี้อัปเดตบรรยากาศที่บุรีรัมย์ ก็แล้วก็มาถ่ายแปลงที่ผมตัดวันที่ 15 16 นั่นแหละพี่น้อง 15 16 สิงหานั่นแหละ วันนี้ก็ครบ 2 อาทิตย์แล้วนะเนาะ ก็มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามา บอกว่าให้อัปเดตไอ้แปลงนาข้าวที่ตัดใบ ตัดข้าววันที่ 15 16 ให้ดูหน่อย เพิ่นว่าที่บุรีรัมย์ ว่ามันไปถึงไหนแล้ว ว่ามันสวยไหม เพิ่นว่า ก็เพื่อเป็นแนวทางอะไรพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพื้นที่ไหน หรือว่าบริเวณไหนที่ยังแห้งแล้ง ที่มันแห้งแล้ง ที่ยังไม่เคยตัดข้าว ที่ยังแบบยังบ่ทันได้มีประสบการณ์นั่นแหละ ก็เพื่อเป็นแนวทางอะเนาะ คือการตัดข้าว วิธีการตัดข้าว กำจัดวัชพืชโดยวิธีการตัดข้าวเนี่ย ผมก็ลงคลิปให้พี่น้องดูได้หลายคลิปพี่น้อง ตัดตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา กลางเดือนสิงหา ปลายเดือนสิงหา ไปจนถึงนู่นล่ะ กลางเดือนกันยา เหมือนปีที่แล้วนะ คือผมจะลงคลิปให้พี่น้องดูตลอดพี่น้อง ใครที่เป็น FC ผมมาตั้งแต่แรกก็คงจะเห็นนะเนาะ แต่ละคลิป แต่ละปี แต่ละปีนี่คือฝนฟ้าอากาศภาคอีสานเฮามันไม่เหมือนกันพี่น้อง บางปีมาเร็ว บางปีมาช้าเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า ถ้าจะตัดข้าว หรือว่าถ้าจะใส่ปุ๋ยอะไรพวกเนี้ย คือมันต้องยืดหยุ่น ยืดหยุ่นตามสภาพอากาศ ยืดหยุ่นตามสภาพน้ำ น้ำมาตอนไหนตัดตอนนั้น คือถ้ามันไม่ล้าจนเกินไป เราก็ทำได้ คือจั่งไอ้ปีที่แล้วนะพี่น้อง ปีที่แล้วอะที่ผมตัดข้าววันที่ 20 กันยายนน่ะ โสถิ่มน่ะ โสถิ่ม สุดท้ายแล้วมันก็ได้เกี่ยวพี่น้อง ถ้ามันมีน้ำมันได้เกี่ยวแน่นอนพี่น้อง มันได้เกี่ยวแน่นอน พยายามยืดหยุ่นนั่นแหละ ว่าง่ายๆ ก็คือจั่งไอ้แปลงนี้แหละพี่น้อง แปลงนี้ที่บุรีรัมย์ คือบุรีรัมย์ก็บางพื้นที่ก็แล้ง บางพื้นที่ก็มีน้ำอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันมีน้ำช้า อันนี้นะตัดวันที่ 15 16 สิงหาคม วันนี้วันที่ 30 สิงหาคมผ่านไป น้ำก็มีพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ไอ้พวกใบข้าว พวกวัชพืชนะ มันยังเน่าไม่ดีเลย เพราะว่ามัน เขาเรียกว่า มันยังไม่ครบเดือนน่ะเนาะ มันเพิ่งจะอาทิตย์ 2 อาทิตย์เอง เห็นบ่ ดูต้นข้าวที่มันแทงยอดขึ้นมา เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ดูภาพรวม เห็นบ่ คือนี่แหละพี่น้อง เขาเรียกว่ายืดหยุ่น ยืดหยุ่นตามสภาพอากาศ ยืดหยุ่นตามสภาพน้ำ ถามว่ากลางเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมาะแก่การตัดข้าวไหม ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละว่า คือถ้าจะเอาตามหลักวิชาการน่ะนะ เอาตามหลักวิชาการก็คือ มันก็ไม่เหมาะแล้วพี่น้อง คือหลังจากกลางเดือนสิงหาเป็นต้นไป โดยเฉพาะวันที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไปนี่คือ มันไม่เหมาะแก่การตัด เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันจะต้องมีระยะเวลาการเจริญเติบโต ระยะเวลาการสะสมอาหาร คือระยะเวลามันสะสมอาหารมันหน่อยนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าการตัดข้าวก็คือการตัดใบตัดลำต้นมัน ให้มันสร้างขึ้นมาใหม่ ให้มันสร้างขึ้นมาใหม่ คือจั่งแบบนี้ เห็นไหม ให้มันสร้างขึ้นมาใหม่ คือถามว่ามันมีผลกระทบไหม มีแน่นอนพี่น้อง แต่ทีเนี้ยผมเคยพูดแล้วว่าเราต้องมาวัดกัน มาวัดกันว่าระหว่างตัดกับไม่ตัด อย่างสมมุติว่าหว่านข้าวมาเนี่ย ตั้งแต่หว่านมาจนถึงเดือนสิงหาเลยเนี่ย ไม่เคยมีน้ำอย่างเงี้ย พี่น้องคิดดูว่าหญ้ามันจะรกสักขนาดไหน คือจั่งแปลงนี้นั่นแหละ แปลงนี้ก็ตั้งแต่หว่านพฤษภาเนี่ย จนถึงกลางเดือนสิงหาเนี่ย มันเพิ่งจะมีน้ำในช่วงวันที่ 15 16 สิงหาอย่างเงี้ย แล้วพี่น้องลองจินตนาการดู แปลงนาที่มันไม่เคยมีน้ำเลยตั้งแต่หว่านข้าวอ่ะ 2-3 เดือนน่ะ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหาเนี่ย 4 เดือนซะด้วยซ้ำละไป พี่น้องคิดดูว่าหญ้ามันจะรกขนาดไหน ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ตัดน่ะ มันสิได้ข้าวบ่ เอา มันจะได้ข้าวไหม เราต้องมองจุดนี้ เราต้องมองจุดนี้พี่น้อง แต่พูดตามหลักวิชาการคือ กลางเดือนสิงหาไปแล้วนะ มันมีผลกระทบแน่นอน มีผลกระทบเกี่ยวกับรวงข้าว มีผลกระทบเกี่ยวกับการสร้างใบสร้างลำต้น มันมีผลกระทบอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องยืดหยุ่นพี่น้อง เฮาก็ต้องยืดหยุ่น คือว่าง่ายๆ คือถ้าไม่ตัดก็ยิ่งจะไม่ได้เกี่ยวอะไรประมาณนั้นนะพี่น้อง ผมก็มองว่าตัดดีกว่า อย่างน้อยๆ นี่มันก็คือจั่งแบบนี้ เห็นบ่ มันก็ยังทันนะพี่น้อง มันก็ยังทัน วันนี้ก็วันที่ 30 สิงหาแม่นบ่ล่ะ เห็นบ่ ข้าวมันก็ยังมีเวลาพี่น้อง ถึงมันมีเวลาสะสมอาหารไม่เต็มเดือนก็ยังดีนะพี่น้อง ดีกว่าเฮาปล่อยถิ่ม คือถ้าเราปล่อยทิ้งไปนี่คือ หรือไม่ก็ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อย มันบ่ตายพี่น้อง มันไม่ตาย เผลอๆ เนี่ย ข้าวที่มัน เอ้ย เผลอๆ นี่ หญ้าที่มันแก่เนี่ย มันสิทับข้าวซะด้วยซ้ำ ถ้าเราไม่ตัดนะ ในกรณีที่หญ้ามันรกนะพี่น้อง คือหญ้ามันรกๆ นะ เวลาหญ้ามันแก่ปุ๊บเนี่ย มันสิทับข้าว พอมันทับข้าวเนี่ย มันสิหนักกว่าเก่าพี่น้อง แต่ตรงกันข้ามเนี่ย ถ้าหญ้ามันแก่แล้วเนี่ย ถ้าเราไปตัดเนี่ย หญ้ามันจะไม่งอกขึ้นมาอีก แต่ข้าวมันจะงอกขึ้นมานี่ เห็นไหม พี่น้องดู เห็นปะ เห็นไหม เนี่ย เห็นบ่ คือเวลาเราตัดนี่ ข้าวมันจะยืดตัวขึ้นมาเลยเด้พี่น้อง ข้าวมันสิยืดตัวขึ้นมาเร็วเด้ เห็นไหม นี่แหละคือข้อดีของการตัดข้าวที่มีอายุเยอะ หรือว่าข้อดีของการตัดข้าวที่แก่แล้วนี่คือการถอดยอด การถอดยอดของข้าวเนี่ย มันจะดีพี่น้อง มันสิดี ว่าง่ายๆ คือมันยืดตัวเร็ว มันปรับสภาพได้เร็ว มันไม่เหมือนข้าวที่อายุอ่อน ข้าวที่อายุอ่อนคือข้าวที่อายุไม่ถึง 2 เดือนน่ะแหละพี่น้อง ข้าวที่อายุไม่ถึง 2 เดือนเนี่ย คือการถอดยอด การดีดตัวหนีน้ำ การยืดตัว การสร้างใบสร้างลำต้น คือมันจะไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้าวมันยังอ่อนไง แต่ตรงกันข้ามถ้าข้าวมันแก่เนี่ย มันจะถอดยอดไวมากๆ แล้วก็สร้างใบสร้างลำต้นไวมากๆ เลย เพราะว่าเขาเรียกว่าระบบรากมันแผ่ไปได้ไกลแล้วไง เพราะฉะนั้นก็ดูไว้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทางแล้วกัน สำหรับใครที่ยังไม่เคยตัดข้าว หรือว่ากังวล หรือบางพื้นที่ก็ยังไม่มีน้ำอะไรประมาณนั้น หรือบางพื้นที่นี่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำอีก อันนี้ปลายเดือนสิงหาแล้วแม่นบ่ ปลายเดือนสิงหานี่ ถามว่ามันตัดได้บ่ ตอนนี้ก็มันก็ต้องดูความคุ้มค่าอีกพี่น้อง ถามว่าผมเคยตัดไหมช่วงปลายเดือนสิงหา หลายปีที่ผ่านมา เคยพี่น้อง วันที่ 30 31 สิงหาเนี่ย ผมก็เคยตัดพี่น้อง ช่วงที่พายุอะไรนะ พายุอะไรดุนดุนอะไร อะไรที่ผ่านมา 3-4 ปีที่ผ่านมานะพี่น้อง พี่น้องไล่ย้อนดูคลิปของผมได้ พี่น้องไล่ย้อนดูคลิปของผมได้ คลิปหลังๆ น่ะ ตัดข้าววันที่เท่าไหร่วะ 31 หรือวันที่ 1 หรือวันที่ 3 กันยาอะไรนี่แหละ ปีก่อนนู่นมั้งที่ผมตัด 3 กันยา 3 กันยาก็ได้เกี่ยวพี่น้อง ข้าวเหนียว กข 6 เคยตัดมาแล้วพี่น้อง วันที่ 3 กันยา เคยตัดมาแล้วได้เกี่ยวพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดู ต้องเบิ่งหน้างานพี่น้อง น้ำนี่สำคัญพี่น้อง น้ำนี่สำคัญ ผมเคยพูดแล้วว่าหลักการตัดข้าวเนี่ย น้ำจะเป็นหัวใจหลักเลย เพราะว่าคือเราต้องเร่ง ต้องเร่งการเจริญเติบโตของข้าวเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้านาไม่มีน้ำแล้วเราไปตัดข้าวเนี่ย โดยเฉพาะในระยะเวลาที่มันกระชั้นชิด อย่างเช่นปลายเดือนสิงหาเนี่ย ข้าวมันสิชะงักไปเลยเด้พี่น้อง ข้าวมันจะชะงักไปเลยเด้ เผลอๆ อาจสิบ่ได้เกี่ยวเด้ ถ้าไม่มีน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำอะไรก็ตามในระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดเนี่ย คือเราต้องประคบประหงมให้มันเต็มที่ คือจั่งแบบนี้เห็นไหม อันนี้ก็ถามว่าผมตัดวันที่ 15 16 สิงหา มันกระชั้นชิดไหม มันก็อาจจะเป็นระยะแรกเริ่มที่เขาเรียกว่ามีความเสี่ยง แต่เสี่ยงมากไหม มันก็เสี่ยงไม่มาก แต่มันก็มีความเสี่ยง เพราะว่ามันมีผลกระทบกับรวงข้าว เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเนี่ย การใส่ปุ๋ยเนี่ย หรือว่าการขังน้ำเนี่ยสำคัญมากพี่น้อง สำคัญมาก พยายามอย่าให้น้ำแห้งเด็ดขาด และที่สำคัญก็คือ จะตัดข้าวนี่จะต้องชัวร์ในเรื่องน้ำพี่น้อง น้ำจะต้องมี ก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆ นั่นแหละ เดี๋ยวเดือนหน้าผมก็สิมาอีกพี่น้อง เดือนหน้าช่วงไอ้กลางเดือน กลางเดือนไอ้กันยาผมก็สิมาอีก สิมาใส่ปุ๋ยฮับฮวง เดี๋ยวรอดูรอชมกันพี่น้อง ก็โอเคประมาณนี้ครับผม เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องสำหรับเกษตรกรชาวนามือใหม่ที่ยังกลัวที่ยังกังวลว่าตัดได้ไหม เดือนสิงหา กลางเดือนสิงหา ปลายเดือนสิงหาตัดได้ไหม มันตัดได้อยู่พี่น้อง แต่มันจะมีผลกระทบกับรวงข้าว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าระหว่างตัดกับไม่ตัดอันไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากัน ถ้าเราคิดว่าการตัดข้าว ตัดข้าวนี่มันไม่คุ้ม เฮาก็บ่ต้องเฮ็ด แต่ถ้าเราคิดว่าการฉีดยามันคุ้มค่ากว่าการตัดข้าว เราก็ไปฉีดยาก็ได้ ก็แล้วแต่ทัศนคติแล้วก็มุมมองพี่น้อง แต่สำหรับผมนี่ ผมคิดว่า ก็ตัดข้าวก็ข้าวก็สวย ข้าวก็สะอาดดีพี่น้อง แต่ถามว่าฮวงมันเป็นแนวใด มันก็อยู่ที่เราบำรุงอีกแหละพี่น้อง อยู่ที่เราบำรุง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูความคุ้มค่าความคุ้มทุนนั่นแหละพี่น้อง อ่ะ โอเค เพื่อเป็นแนวทางอัปเดตเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับผม